สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นิดจะมาแนะนำวิธีการ แชร์ลิงก์ในการขาย รถมือสองนะคะ เราจะมีวิธีการในการแชร์ลิงก์โพสต์ยังไง เรามาดูกันได้ในคลิปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับ สมาชิกที่สนใจจะขายรถมือสองนะคะ เราสามารถจะมีลิงก์เว็บในการขายรถได้อย่างไร อย่างแรกนะคะ คือ 1 สมัครสมาชิกกับศรีกรุงโบรคเกอร์นะคะ 2 มีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ 3 สมัครใช้เว็บ 724 นะคะ หลังจากนั้นท่านจะได้รับเว็บไซต์ในการแชร์โพสต์ลิงก์ในการขายเว็บมือสอง เมื่อเราเข้ามาที่เว็บ 724 แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราล็อกอินเข้าไปที่ระบบนะคะ กดไปที่เมนูเข้าสู่ระบบนะคะ เสร็จแล้วให้เราใส่อีเมลแล้วก็ password นะคะคลิกเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วรอสักครู่นะคะ ระบบจะเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดนะคะ หน้าแดชบอร์ดเนี่ยเราเลื่อนลงมาด้านล่างเราเห็นเลยนะคะ รถมือสองนะคะ ตรงนี้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ เราจะเห็นรถเด็ดที่ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาของแต่ละคันว่า ราคา รถ นะคะ เท่าไหร่แล้วก็ยี่ห้อรุ่นรถนะคะ ถ้าเราสนใจตัวไหนสมมติเราสนใจตัว Honda Brio นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการแชร์ตัวนี้นะคะ รายละเอียดรุ่นรถเนี่ยเราดูอยู่ข้างล่างเลยนะคะ รู้จักรถมากขึ้นด้วยข้อมูลของรถคันนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดปีนะคะระยะทางไมล์จังหวัด ก็สามารถกดฟังเสียงสตาร์ทของรถ ได้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าเรากดเข้าฟังเรากดที่สตาร์ทได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อมูล เพิ่มเติมของรถคันนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะ Copy แล้วก็เอา มาโพสต์ได้นะคะ วิธีการ ที่เราจะเอารูปเนี่ยเราดาวน์โหลดรูปภาพมานะคะ ดาวน์โหลดเลขไมล์มาคลิกค้างไว้นะคะ กดดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ แล้วก็ถ้าจะเอาตัว รถ เราหมุนไปที่ตัวรถ เราเอาด้านข้างมาด้านนี้นะคะ ดาวน์โหลดรูปภาพ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เราแชร์นะคะ กดไปที่แชร์นะคะ คลิกเพื่อคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ อันนี้เราจะแชร์ไปที่ไหนเรากดไปเลยอะค่ะ สมมุติว่าเราต้องการแชร์ไปที่ Facebook เรานะคะ ก็มาที่ตรงนี้นะคะ กด วาง เดี๋ยวก่อนกดวางอันนี้ก็คือเป็นลิงก์เรานะคะแล้วก็เมื่อกี้นี้พี่นิดลืม เรากดข้อมูลรถนะคะ Copy ข้อมูลรถด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็กดข้อมูล คัดลอกนะคะ และก็ วางนะคะ สนใจรายละเอียดคลิกเลยนะคะสนใจคลิกเลยนะคะ หรือติดต่อเบอร์โทรนะคะ ลืมลงรูปรถเราด้วยนะคะที่เราเซฟเก็บไว้อันนี้นะคะ ก็ อันนี้เป็นการเสร็จขั้นตอนแล้วเราก็กดโพสต์ไปนะคะ เมื่อเรากดโพสต์ไปก็จะเข้ามา ตัวโพสต์ตัวนี้ก็จะอยู่หน้า Facebook ส่วนตัวของเรานะคะซึ่งก็เพื่อนๆหรือคนที่เป็นเพื่อนเราก็จะเห็น ข้อความนี้นะคะถ้าใครสนใจก็จะทักเรามานะคะเราก็ถามรายละเอียดนะคะ เบอร์โทรติดต่อกลับนะคะเพื่อที่เราอะค่ะจะได้ใส่ข้อมูลนะคะ สมมุติมีคนทักเรามาปุ๊บนะคะให้เรากลับไปที่เดิมนะคะแล้วก็กดตรงนี้ค่ะให้เราติดต่อกลับนะคะใส่ชื่อลูกค้าเบอร์โทรนะคะข้อความเพิ่มเติมนะคะว่าลูกค้าอาจจะมีคอมเมนต์ของรถคันนี้ว่าอาจจะอยากได้สีอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะก็เราใส่คอมเมนต์ไปได้แล้วเราก็ ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับเลือกเวลาได้นะคะติดต่อทันทีหรือในช่วงเวลาไหนนะคะเสร็จแล้วเราก็กด ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับได้เลยนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทาง724ติดต่อกลับหาลูกค้านะคะทีนี้บางคนอาจจะ สงสัยนะคะหรือเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าแล้วเจ้าหน้าที่724จะรู้ได้ไงว่าเป็นลูกค้าเรานะคะเนื่องจากว่าพี่นิดบอกแล้วว่ามันเป็นลิงก์ตัว Affiliate เนี่ยคือ ตัวนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะรู้ได้ทันทีเลยว่าลิงก์ตัวนี้เป็นลิงก์ของเรานะคะถ้าเราแชร์ถูกต้องแล้วก็กดเข้ามาใน ระบบนะคะซึ่งเข้ามาในตัวขายรถมือสองทุกครั้งให้เราล็อกอินเข้า ระบบของเรานะคะตัวลิงก์เนี่ยมันก็จะตามติดไปเลยไม่ว่ากับลูกค้าหรือกับเจ้าหน้าที่ของ724ก็จะรู้ได้ทันทีค่ะก็อันนี้ถือว่าเป็นการจบ คลิปง่ายๆในการแชร์โพสต์นะคะขายรถมือสองนะคะซึ่งช่องทางในการแชร์เนี่ยเราสามารถโพสต์ขายในกลุ่มต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มในการซื้อขายรถยนต์มือสองนะคะในขายดีนะคะหรือว่าในเว็บไซต์ในโพสต์ที่ท่านเห็นว่า มีลูกค้าเราอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะสามารถปิดการขายรถยนต์มือสองได้นะคะ ก็คลิปนี้วันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม ฟังมาจนจบคลิป สวัสดีค่ะ